สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกินข้าวอันกินข้าวอันกับซุ่มไอวินเนอร์นะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปฉีดผิวนะคะ ไปอันไปคลินิกนะคะ นัดหมอไว้พี่เนอร์ก็จะไปฉีดสิวออกนะคะ ตอนนี้เรามากับพี่เอพี่เนอร์พี่ก๊อฟแล้วก็หนูนะคะ ตอนนี้พี่ก๊อฟถ่ายให้ให้พี่ก๊อฟถ่ายให้นะคะ ตอนนี้เราเราก็สิไปเบิ้งรถไอ ไอพี่เอกันนะคะ ก็พี่เอออกรถใหม่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาซื้อของวันเกิดให้แม่ยุ้ยนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปกับพี่เนอร์นะคะ เราจะไปฉีดผิวแล้วก็เออ คลินิกอะมันอยู่นี่หลักอะ บิ๊กซีมันอยู่นี่มันอยู่ตรงข้ามกัน เดี๋ยว ฉีดผิวก็ไม่นานหรอกเนาะ เราก็ค่อยเดินไปซื้อด้วยกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของขวัญไปให้แม่ยุ้ยกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรยังคิดไม่ออกเดี๋ยวเราจะไปเดินดูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ ตอนนี้เราไปฉีดผิวมานะคะ ไปทำสวยมาอยู่ที่คลินิกดีว่าดีว่าคลินิกอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บิ๊กซีนะคะ อะไร อะไร
ข้างหน้าในรถเลยแนท
ตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีนะ
เอ้ยอยู่อยู่ตรงอันนั้นนะเออตรงอันนั้น
ใช่ตอนนี้เราอยู่กับนีพี่เอแล้วก็พี่เนย
ใช่อยู่กับพี่เนอร์พี่เอแล้วก็ผม
ใช่
นะครับ มือชง
เราเป็นแบบเพื่อนกันนะคะ
ครับ
เอ้
เพื่อน
ย
ก็มาดิ
เอามาเดี๋ยวมาต่อยกัน
มาเลย
เออ
อุ้ย
จะหมัดจะมวย ก็มาเดี๋ยว
เออไม่เดาพูดไม่ดี นี่ก็คือพี่เอนะคะ รถใหม่พี่เอ
รถใหม่พี่เอมาซาน
มารีวิวรถใหม่พี่เอ
ขอ
ดิ
ก่อนนะครับ
ให้พี่เอน่ะ
เออ
เปิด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 โอ้โห
สาธุ
รีรีวิวก่อนว่าอะไรไง
เป็นยังไงนั่งมา
กว้างมาก
นั่งดีมาก
นั่งได้ประมาณสามสิบคน
คนขับคนขับ
ป้า
ขับดีมากหัวอย่างนี้เลย
ดเว้ย
ดูล้อนะน้ำตาลดูล้อดูล้อ
สไตล์กระบะเนาะ
โอ้โห
ดูล้อ ดูล้อ
อุ้ย
ใหม่กลิป
เออ
สไตล์กระบะเนาะ
ของจริงอ่ะ คุณจะแต่งอะไรอีกเยอะเลยนะดูทรงแล้ว
<laughs>
ทำไมรู้อ่ะ
ขับรถดีมากหัวหนูเป็นอย่างนี้ <laughs> พี่กอฟกับพี่เอไม่ต่างกันเลยขับรถ
พี่ขับ ดีใช่ไหม ดี
พี่ดีกว่าแล้วกัน <laughs> ก็ดีก็ปลอดภัยมากเลยนะคะ
<laughs>
เป็นกับรถ
ทำไมต้องลากแสงสูงเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เราก็พี่เอก็จะ มาซื้อของแต่งรถ
<laughs>
ไม่ใช่
หนูก็
ว่า
เฮ้
จะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่ยุ้ยนะคะ
พี่อ่าทุกคนเลยนะเลยใช่
ทุกคนเลยพี่เนยด้วย
ใช่
ใส่เสื้ออย่างนี้แล้ว
มีน้ำตาลมีผมมีวินเนอร์มีเอนะครับซื้อของขวัญวันเกิดนะพี่แอน
ตังก็ไม่มี
มันรูดได้เลยด้วยนี่
ยุ้ยนะฮะ เราอยู่กันที่ไหนน้ำน้ำตาลตอนนี้
เอาออกไปเลยไม่เป็นไร เราอยู่กันที่บิ๊กซีอำนาจ
บิ๊กซีอำนาจนะคร
อำนาจเจริญ
แม่ปอบอกว่าใหญ่มากอะ
ับ ใช่
ใช่ไหม
ใหญ่มากแบบ
ไม่ธรรมดาแต่ก่อนนี่
ใหญ่มากหรือเปล่า
พี่เคยเรียนอำนาจหนึ่งปี
อืม
แล้ว
โรงเรียนอำนาจเมืองในเมือง
อืม
อ่า
ก็คือนี่ไง
สวยสวยแบบมาบ่อยมาก
เลิกเรียนเขาก็ต้องมานี่ไง เออ
มากับผู้สาวเลี้ยงไอติมผู้สาวตอนเด็ก
เอ้าแม่นบ่
โอ้แต่ก่อนมักสาวว่าเปลี่ยนเด้ อีหลี
มักแต่บ่าวบอกโอ้ยรถนะ
แต่ก่อนมักบ่าว <laughs>
แต่ก่อนมักบ่าว
แต่ก่อนมักเบา
แกงอีกแล้ว
แต่ก่อนก็เป็นแฟนกับพี่เอไม่ใช่เหรอแต่ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้าแต่ก่อนนักเลงนะแต่ก่อนนะเป็นเด็กใหม่เคยจะมีเรื่องอยู่ในนี้ด้วย
เอา อืม
หนูก็นักเลงเหมือนกันมา
แต่ก่อน แต่ก่อนนะสีชิงเนี่ย
เออ
จ้า
ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกัน
สีคิง
เกือบ
ข้างหน้าชนวะ
เกือบมีเรื่องอยู่ในนี่ครับผมอยู่ในนี่แต่ก่อน
ข้างหน้าชนไป
โดนชนกันอย่างเงี้ยเดินผ่านกันมาแล้วก็ชนอย่างนี้เลย
ก็มาดิ
เออ
ก็ขอบอก
เออ มาหนีไอ้พวกไอ้เต้าหัวโปก
ใช่ คือเขาอ่ะบูลลี่พี่
หนูไม่
เออ
แบบว่าชอบแกล้งพี่ไงตอนนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
โอ้ยน่าสงสารเนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นเด็กใหม่เขาแบบว่าเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งปีหนึ่ง
หนูก็เป็นเด็กใหม่แต่หนูไม่เคย
อืม
ตอนนั้นพี่พี่อยู่มสี่พี่อยู่มห้า
กลัวใครเอ้ย
ฟังไหมนี่
ฟัง พวกอย่างนี้แหละพวกผู้ชายอะ
แบบเดินผ่านเขาก็เตะแบบเตะเตะหินใส่อะไรเงี้ย
ทำไมหนูไม่ยอมนะพี่ยอมเขาได้ไง
โอ้พี่มาคนเดียวเนาะมา
หนูก็ไปคนเดียวเหมือนกันตอนหนูโรงเรียน
เขามาเป็นหาหกคนเจ้าก็ล่อมึงซะแล้วแต่เราก็แบบเงียบๆไง
เขามาเป็นยี่สิบคน ก็ดีแล้ว
เราก็เก๊กไว้ไง
แล้วก็ด่าเลยดีจะมาทำแบบนี้ทำไม
วันวันนั้นพี่ขึ้นร้องเพลงขอมือหน่อยครับเขาเขาชูนิ้วกลางให้พี่
สมควรแล้วหน้าตาพี่มันน่าโดนแล้ว
เออเราเด็กใหม่ไงแล้วทีเนี้ยวันนั้นวันนั้นพี่น้อง มานี่แหละมาบิ๊กซีเราก็ไม่ได้มองไงเดินมาเดินมาแต่เขาตั้งใจมาชนเรา
อืม อืม
แต่เขาคิดแต่เขาแต่เขาคิดว่าเราอ่ะ
ฟังเรื่องอะไรอยู่ไม่สีคิง
เราอ่ะตั้งใจชนเขาเหมือนกันแต่จริงๆพี่อ่ะมองไม่เห็น
อืม
พี่เออเออไง
อืม
เขาก็เลย
สแกนด้วยนะคะ
เขาก็โมโหเป็นธรรมดา
ไม่เขาไม่หลังจากนั้นเขาไม่ยุ่งอีกเลย
แก
เขาคิดหลังจากนั้นอ่ะเขาไม่ยุ่งอีกเลยเขาเขาสงสัยเขาคิดว่าเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เออต้องเราต้องห้ามยอม
อืม เออ
ถ้าเรายอมเขาจะรังแกเราอย่างนี้
ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราซื้ออะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเราคิดว่าเอาพี่โน้ตไปไหน คิดว่าจะลำโพงใช่ปะ
นี่ เราสองคนนะครับ เอาลำโพง ให้แม่ยุ้ยนะครับผม เอาไปเปิดฟังด้วยแม่เด้อ
ก็คือเนี่ยหมอบครู
หมอบครูหมอบครู
ใช่ค่ะเพราะว่าแล้วแล้วแม่ยุ้ยนะก็เป็นคนที่แบบเขาชอบแบบเสียงเพลงในหัวใจ
อ๋อครูนะฮะ อืม อืมอืม
เออเสียงเพลงหัวใจนะเออ
เอ อ
โอเค แล้ว
เนาะ
อันนี้เราซื้อคู่แล้วกัน
โอเค ครับได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันเนาะ
ใช่ค่ะนี้เราไม่บอกราคาแต่เราก็ออกกันทั้งคู่นะคะแล้วเราก็จะปล้นเงินพี่ก๊อฟกับพี่
<laughs> ปนหยังหนูฉันน่ะจะไปปนเธอ
ปะ
<laughs> ปนหยัง
ดูอะไรอีกเผื่อเผื่อเปลี่ยนใจ
เออดูก่อน
เตารีดบ้านเล่าไหลปะวะ
ความเห็นแม่ยุ้ยไม่รีดผ้าเห
ตอนนี้
เอ๊ยอยาก
รอ
เอ๊ะเอ๊ะว่าตอรีดบ้านบ้านไม่ใช่หลายบ่สัตว์ เอาไปอย่างนี้เลย เอาไหมไหมแกอาจจะร้องเพลงอะไรเงี้ยโอ้โห
ปลั๊กไฟไหมเผื่อบ้านไม่อยู่
เดินงกอ่ะ
ซื้อแอร์ไปเลยทำไมอ่ะ
แอร์ไหมล่ะ
บ้านไม่ยุ้ยหนีแอร์ไม่
ออกกันไหมล่ะสี่คนแอร์
โอ้ยบ้านไม่ยุ้ยน่ะแอร์
แอร์เยอะมาก
เหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ก็เอาอะไรก็ได้เลยแม่แม่เขาดีใจหมดแล้วแหละว่าแต่แบบ
แม่ยุ้ยชอบอาบอาบน้ำอุ่น แต่แม่อ่ะชอบกินหมูกระทะนะ
ใช่ไหม ใช่ถ้าไปกินหมูกระทะเราก็ซื้อหมูกระทะเฮ้ยนี่ไงเนี่ย ได้อยู่นะ
พี่ต้องซื้อแล้วป่ะอันนี้ต้องพี่แล้วป่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าพอไปถึงงานอ่ะเราจะได้ถ่ายคลิปไหมบางทีอาจจะลืมเพราะว่า
อืม อืม
คนมันเยอะนะคะโอ่เคเดี๋ยวไว้เรา
ใช
ไปเจอกันที่งานวันเกิดแม่ยุ้ยเดี๋ยวเราหนูกับพี่เนอร์เป็นคนออกช่วยกันนะคะ เนาะส่วนพี่กอฟกับพี่กับพี่เอก็จะเดินดูต่อไปเนาะยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแต่ว่า
ใช่ครับใช่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไร
หนูกับพี่เนอร์ก็คิดว่าจะเอาลำโพงให้แม่ยุ้ยนะคะเพราะว่าเพื่อนกับแบบเพื่อนก็เพื่อนไม่ได้อยากได้อะไรจากเราหรอกแต่ว่า
ใช่ อืม
เราก็อยากให้เพราะว่าย่าวันเกิดหนูเรายังเพื่อนยังให้หนูแต่ว่า
อืม อืม
แม่ยุ้ยน่ะมีทุกอย่างแต่ว่าเราอ่ะก็อยากให้จากใจเราเพราะเราอยากให้สิ่ง่นี้สิ่งนั้นสิ่งนี้
อืม ใช แล้วใช่
เราไม่ได้มีเงินมากมายอะไรแต่ว่า
ใช่
เราให้ด้วยใจที่ที่เราอยากให้นะคะ
แมนให้เราใจเนาะ
ใช่ทุกคนไม่ต้องมาแบบมีเงินตั้งหลายคือซื้อซ้ำนี่อะไรอย่างงี้เนาะโอเคไม่ดราม่าเนาะ
เออ ไม่ไม่ต้องเพราะว่าเราให้ด้วยใจเนาะ
ใช่ค่ะจะให้เพื่อนซื้อซื้อทองให้เพื่อนบอกโอ้ยทองเพื่อนหลายขึ้นอย่างนี้
ครับผม อืม <laughs> แมนเรา
โอเคนะคะ
แม่ก็คือแกดีใจหมดเลยว่าแต่ลูกๆจะให้อะไ
ใช่
ใช
ร
ใช่
่
ไม่ใช่ว่าแบบทำไมซื้อแค่นี้อะไรอย่าง
เออ เออทำไมคือใส่ซื้ออันนี้ให้มันเราจะไม่ดราม่าตัวนี้นะครับ
แมนแต่แต่ว่าเฮาก็คือ อยากให้อะนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเพื่อเปลี่ยนใจพี่น้อง
แมนเราให้ด้วยใจ แมนเออโอเคโอเคครับ
ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ
ตอนนี้เราก็มากินข้าวอยู่นะคะ เป็นมือต่อมาแล้วพี่น้อง ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าได้ถ่ายตอนที่ว่าแม่ยุ้ยเป่าเค้กอยู่แต่ว่ามีรูปตอน ตอนที่ แม่ยุ้ยนะคะ
เติม
เกิดแม่นะคะ
อุ้ยคือมักไก่ครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะคะพูดแค่นี้แหละ
วันนี้สวยสุดแล้วใช่ไหม
เพราะว่ายืนคนเดียว น่าเศร้าเนาะ
<laughs> เศร้าทำไม
ยืนกับ ยืนกับแม่นี่เทียบแม่ไม่ได้เลย
ค่ะมือไหนที่มาจากของงามโคมู
ตัว ตัว โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูแบบลงคลิปให้ดู